เด็กๆมาดูนะคะ หน่วยใบงานหน่วยกลางวันและกลางคืนนะคะ อ่าคุณครูจะให้เด็กๆรู้จักสัญลักษณ์ของกลางวันก็คือพระอาทิตย์ ส่วนสัญลักษณ์ของกลางคืนก็คือพระจันทร์นะคะ เด็กๆท่องง่ายๆเลย พระอาทิตย์ขึ้นกลางวัน ส่วนพระจันทร์ขึ้นกลางคืน พระอาทิตย์ขึ้นกลางวัน ส่วนพระจันทร์ขึ้นกลางคืนนะคะ ส่วนใบงานนี้คุณครูจะให้เด็กๆโยงเส้นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สัมพันธ์กับเวลากลางวันและกลางคืนนะคะ ถ้ากลางวันหนูโยงมาที่พระอาทิตย์ ถ้ากลางคืนหนูโยงมาที่พระจันทร์นะคะ เด็กๆมาดูเหตุการณ์นี้ เด็กๆดูเด็กผู้หญิงสองคนนั่งดูดาวกัน เอ๊ะ ดวงดาวเกิดขึ้นในเวลาไหนคะ ในเวลากลางคืน หนูก็โยงภาพมาที่พระจันทร์แน่ ส่วนภาพนี้เด็กๆตื่นนอน อ่า มีพระอาทิตย์ขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเวลาไหนคะ กลางวันหนูก็โยงมาที่พระอาทิตย์ ภาพเหตุการณ์นี้เด็กๆดูคุณแม่พาเด็กๆอ่านหนังสือนิทานก่อนนอน เอ๊ะ เราจะนอนแล้วต้องเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนคะ กลางคืน หนูก็โยงมาที่ภาพพระจันทร์ ส่วนภาพนี้นะคะ เด็กๆกำลังต่อเลโก้เล่นกัน น่าจะเกิดขึ้นในเวลากลางวัน หนูก็โยงภาพนี้มาที่พระอาทิตย์นะคะ เกิดขึ้นในเวลากลางวัน ส่วนภาพนี้เด็กคนนี้นอนแล้ว เราต้องนอนในเวลาไหนคะ ในเวลากลางคืน หนูก็โยงภาพนี้มาที่พระจันทร์นะคะ ส่วนภาพนี้เด็กๆไปโรงเรียนค่ะ เด็กๆต้องไปโรงเรียนในเวลาไหนคะ กลางวันหรือกลางคืน อ่า กลางวัน หนูก็โยงภาพไปที่พระอาทิตย์ค่ะ จบแล้วนะคะ สำหรับใบงานนี้ เด็กๆท่องง่ายๆ พระอาทิตย์เกิดขึ้นในเวลากลางวัน ส่วนพระจันทร์ขึ้นกลางคืนนะคะ
ใบงานนี้นะคะเด็กๆมาดู
คุณครูจะให้เด็กๆโยงเส้นภาพสัญลักษณ์ที่สื่อถึงเวลากลางวันและกลางคืนนะคะ ที่เหมือนกันนะคะ อันนี้ง่ายค่ะเด็กๆ เด็กๆลองดูอันนี้คืออะไรคะ พระอาทิตย์ พระจันทร์ อ่า พระอาทิตย์โผล่พ้นก้อนเมฆและดวงดาวนะคะ ส่วนฝั่งขวาจะเป็นพระจันทร์ พระอาทิตย์โผล่พ้นก้อนเมฆ พระอาทิตย์ดวงดาว เด็กๆลองดูสองฝั่งนะคะ ภาพไหนที่เหมือนกันหนูโยงเข้าหากันเลย เช่น พระอาทิตย์ โยงมาพระอาทิตย์ พระจันทร์โยงไปพระจันทร์นะคะ พระอาทิตย์โผล่พ้นก้อนเมฆ โยงไปหาพระอาทิตย์โผล่พ้นก้อนเมฆและดวงดาวเหมือนกัน โยงเส้นมาคู่กันง่ายมากค่ะใบงานนี้นะคะ เด็กๆ สำหรับใบงานนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆระบายสีภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลากลางวันและกลางคืนตามจินตนาการค่ะเด็กๆ เด็กๆสังเกตง่ายๆ ฝั่งนี้น่าจะเป็นเวลาอะไรคะ มีพระอาทิตย์ มีไก่ขันนะคะ เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในเวลากลางวัน เมื่อไก่ขันแล้วพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ให้เด็กๆระบายสีตามจินตนาการเลย ส่วนภาพนี้มีอะไรคะ มีดวงจันทร์ มีดวงดาว มีนกเข้าแมว แสดงว่าเหตุการณ์นี้จะต้องเกิดขึ้นในเวลา กลางคืนนะคะ ให้เด็กๆระบายสีตามจินตนาการเลยนะคะอ่าเด็กๆมาดูใบงานนี้นะคะ เป็นใบงานหน่วยข้าวมหัศจรรย์นะคะ เราจะมาดูว่าเราจะต้องทำยังไงนะคะ เด็กๆลองดูคุณลุงคนนี้กำลังทานข้าว เด็กๆลองนับสิคะมีข้าวกี่จาน หนึ่ง สอง สาม มีข้าวสามจาน เด็กๆลองดูนะคะว่าข้างล่าง เอ๊ะ เลขสามอยู่ไหน จำนวนสามอยู่ไหนที่เท่ากับปริมาณข้าวสามจานนะคะ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขหนึ่งยืนตรงที่คุณครูเคยสอน เลขสองโค้งโค้ง เลขสามหยักหยัก อ๋อ เลขสามอยู่นี่นี่เองนะคะ อ่า ปริมาณข้าวจำนวนเท่ากับสาม เพราะฉะนั้นให้หนูลากเส้นตามรอยประ เลขสามอยู่ไหนคะ นี่อยู่นี่เด็กๆก็แค่ลากเส้นตามรอยประ เลขสามที่เท่ากับจำนวนปริมาณข้าวสามจาน หนึ่ง สอง สาม ง่ายๆค่ะเด็กๆใบงานนี้ อ่า เด็กๆมาดูใบงานนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ย โยงเส้นภาพจับคู่ภาพกับเงาที่เหมือนกันนะคะ เด็กๆลองดู มีภาพอะไรบ้าง มีภาพนี้นะคะ มีข้าวสวยอยู่ในจานข้าว มีข้าวสารอยู่ในกระสอบ และภาพนี้คือรวงข้าวนะคะ ส่วนภาพเงาฝั่งนี้ก็จะเป็นอะไรคะ มีรวงข้าว มีภาพเงาข้าวสวยอยู่ในจานข้าว และข้าวสารอยู่ในกระสอบ เด็กๆโยงเส้นจับคู่เลยค่ะ ภาพกับเงา อ่ามาดูภาพนี้นะคะ เงาจานข้าวสวย จานใส่ข้าวสวยอยู่ไหนคะ อ่า อยู่นี่หนูโยงมาเลย นี่ ภาพนี้ ข้าวสารอยู่ในกระสอบอยู่ไหนคะ อ่า โยงมาเลยค่ะ ส่วนภาพนี้อยู่ไหนคะ อ่า ภาพรวงข้าวหนูโยงขึ้นมาเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วสำหรับใบงานนี้นะคะ ใบงานนี้นะคะ หน่วยข้าวมหัศจรรย์นะคะ จะให้เด็กๆรู้จัก ขนาดและสีของต้นข้าวนะคะ ซึ่งคำสั่งของครูคือให้เด็กๆเนี่ยนำต้นข้าวไปปลูกในแปลงให้ถูกต้องตามแบบที่ชาวนาปลูกไว้นะคะ เด็กลองดู อ่า แปลงนี้คือแปลงที่ต้นข้าวสีเขียว มีรูปร่างใหญ่ อ่า นะคะ แปลงนี้เป็นแปลงที่ต้นข้าวมีสีเขียวขนาดเล็ก อ่า ส่วนแปลงนี้เป็นแปลงที่มีต้นข้าวสีเหลืองทองนะคะ มีขนาดใหญ่ อ่า เด็กๆลองดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งขวา ต้นข้าว ต้นข้าวนะคะ ขนาดเล็ก เอ๊ะ แปลงต้นข้าวขนาดเล็กอยู่ไหนคะ อยู่นี่ อ่ะ หนูโยงมาเลยค่ะ นี่ ส่วนอันนี้ แปลงต้นข้าวสีเหลืองทองนะคะ อ่า แปลงต้นข้าวสีเหลืองทองอยู่ไหนคะ อ่า อยู่นี่ อ่ะ หนูโยงมาเลยค่ะ ส่วนแปลงนี้แปลงต้นข้าวสีเขียวต้นใหญ่นะคะ หนูก็โยงไปที่ต้นข้าวแปลงสีเขียวต้นใหญ่นี่ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับใบงานนี้